สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ตีเองก็อยู่ถนนมิตรภาพนะคะ เพื่อจะมุ่งหน้าสู่ ก็เรียกว่า สมุทรปราการก็แล้วกันเนาะน้องตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าน้องตีอยู่ภาคส่วนไหนนะคะแล้วนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะทุกคนก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศบนท้องถนนที่ สร้างด้วยเงินภาษีของคนไทยนะคะ จีนไม่ได้เป็นคนมาสร้างให้ จีนไม่ได้เป็นคนลงทุนให้ ถนนทุกเส้น ถนนทุกสายได้มาจากทุนทรัพย์และภาษีของคนไทย คนไทยลงทุนเองโดยไม่ได้กู้จีนนะคะ นี่คือถนนที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนไทย และยังเป็นทรัพย์สมบัติทางด้านทรัพยากรของคนไทย ที่มีถนนสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะถนนในเมือง ไม่ว่าจะถนนบ้านนอก ไม่ว่าจะถนน สายไหนนะคะ ก็ล้วนแล้วมาจากภาษีของคนไทย คนไทยเป็นเจ้าของ คนไทยเป็นคน สร้างนะคะ เป็นผู้ลงทุนสร้าง แต่ผู้สร้างนี่ก็น่าจะมี ทั้งไทยพม่านะคะ แล้วก็ กัมพูชานะคะทุกคน เพราะว่าลาวพม่ากัมพูชา สร้างแต่ว่าเป็นแรงงานนะคะที่มารับจ้าง นะคะ มารับจ้างนะคะทุกคนเรียกว่าเป็นผู้ใช้แรงงานในการทำการก่อสร้างนะคะ โดย นำโดยก็เป็น เรียกว่าวิศวกรคนไทยผู้คุมงานก็เป็นคนไทยนะคะนั่นแหละค่ะแต่ผู้ออกแรงงานก็น่าจะเป็นทั้ง น่าจะมีทั้งคนไทยน่าจะมีทั้งคนพม่าทั้งคนลาวและคนกัมพูชานะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ดูถนนหนทางที่สะดวกสบายนี่คือพื้นฐานที่ดีนะคะ พื้นที่ดีและควรเอาเป็นแบบอย่างนะคะถนนหนทางดี การขนส่งก็ดีแล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราควรศึกษาหาความรู้ อยู่ ที่ประเทศไทยนะคะ สำหรับตีเองก็มาอยู่ที่ประเทศไทย 20 ปีแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่าถนนเมืองไทยนี่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ถึงแม้ว่าถนนเส้นนี้ตีเองไม่เคยได้มานี่เป็นครั้งแรกเนาะการมาของตีแต่ละครั้งก็มานำญาติพี่น้องตีเองก็ไม่เคยได้มึนหูมึนตาหรอกค่ะพูดตามตรงเนาะหลับอย่างเดียวนะคะขึ้นรถนอนนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ขับรถก็คือเป็นอาการแบบเมารถกินยาแก้วินนะคะ กินยาแก้วินแล้วก็หลับอย่างเดียวนะคะ ถึงจุดหมายที่เดียวนะคะ ไม่งั้นก็ตรงปั๊มน้ำมันจอดลงเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่กว้างมาก ๆ เป็นถนนที่มีหลายเส้นหลายเลนนะคะแต่เมื่อก่อนนะคะ ถ้าจะพูดตามตรงกับเมื่อก่อนก็ไม่ได้จะพัฒนาขนาดนี้ แต่เดี๋ยวนี้เจริญและพัฒนามากนะคะ ถนนทุกเส้นถนนทุกสายอยู่ที่เมืองไทย ไม่ว่าจะตามเขตชนบท ไม่ว่าจะตามเขตบ้านนอกนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แบบบางคนน่ะไม่ได้กลับบ้านก็อาจจะหลงทางกลับบ้านได้ ทางเข้าบ้านแต่ก่อนเคยเป็นหินแห่เนี่ย 10 ปี 20 ปีขึ้นหลังเคยเป็นหินแห่หินแดงอะไร เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่า ลาดยางคอนกรีตนะ บางหมู่บ้านนี่ อู้ ทางเข้าบ้านนี่สลูเลยนะคะ ทางเข้าบ้านนี่หรูมาก ขยะนี่บอกได้เลยว่าไม่ต้องถามหานะ ขยะอยู่ที่เมืองไทยเนาะ ขยะอยู่ที่เมืองไทยมีค่ามีราคาอย่างกับทองคำเลยนะ ขวดทุกขวดทุกขวดนะ ถุงยางทุก แบบแทบจะทุกอย่างอะ ขายได้ทุกชิ้นนะคะ อยู่ที่นี่นะ ขนาดตีเองมาอยู่ที่ประเทศไทย ตียังเก็บไว้ขายเลยนะคะ ตีไม่ทิ้งถังขยะนะ ประหยัดเพิ่มพูน แล้วก็สามารถ เราขายรอบหนึ่งก็ได้เงินเป็นพันสองพันนะ น้องตีขายแต่ละครั้งนะทุกคน ขายขยะนี่ได้เทื่อละพันสองพัน ได้ค่า ถ้าพูดตรงๆก็คือได้หมูกระทะหลายหม้อเลยนะ <laughs> ให้หมูกระทะหลายหม้อแล้วค่ะ ซื้อ ถ้าพูดถึงผงชูรส น้ำปลา แป้งนัวอะไรเนี่ย ก็ได้หลายถุงเลยนะ ประหยัดไปหลายเติบหนึ่งเลยนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ดูถนนบ้านเพื่อนเมืองเพื่อน ทั้งสะอาด ทั้งกว้าง ทั้งใหญ่ ทั้งสะดวกสบายนะคะ รถก็เยอะ ขนาดว่าถนนกว้าง รถก็ยังเต็มแทบทุกเลนนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ นี่ก็คือการเดินทางของตีในแต่ละครั้งนะคะทุกคน ครั้งนี้เอารถใหญ่มานะคะ เพื่อกันนะคะ เพื่อกันอะไรรู้ไหม กันในการหลงทางนะคะ กันในการหลงทางอะไร ขึ้นทางด่วน ถนนอยู่ที่เมืองไทย ถ้าหลงทางแล้วกลับแทบไม่ได้นะ ถ้าขึ้นทางด่วนนะทุกคนเนาะ อันนี้พูดความจริงนะ ถ้าขึ้นทางด่วน ถ้าเราขึ้นผิดเส้น ถ้าเราขึ้นผิดสาย ต้องไปให้ถึงปลายทางนะคะ ถึงจะมีทางกลับรถนะคะ ถ้าไปผิดนะคะ ถ้าไปผิดเสียเวลานะคะทุกคน เสียเวลามาก เป็นชั่วโมงเลยบางครั้งอะ กว่าจะหาทางกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่นะ นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ บอกได้เลย คำเตือนเลยนะ ถ้าใครขึ้นทางผิดนะคะ ชีวิตไม่เปลี่ยนแต่ว่าเสียเวลานะคะทุกคน เราสามารถเริ่มเส้นทางใหม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องเสียเวลาไปนิดนะคะ แต่ว่าอย่าขึ้นผิดทางผิดเลน ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อย่าไปหลงขึ้นทางด่วนนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มานี่ตีนี่ชอบนะคะ กลัวมาก กลัวได้ขึ้นทางด่วนนะคะ ดูนะคะ ปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทย โอ้โห ยาวมากเลยนะคะ ปั๊มน้ำมันอยู่ที่นี่ยาวจริงๆนะคะ ดูนะ พื้นของปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะ เพิ่นเรียกว่า พื้นนั่นแหละไปทุกคน <laughs> สะอาดมากเลยนะคะ สะอาดจริงๆเลยนะคะ นะคะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะทำธุระส่วนตัว กินข้าวกินน้ำ เข้าเซวอกเซเว่น ทำกินอาหารการอยู่การกินอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ข้างหลังนะคะ ข้างหลังปั๊มน้ำมันนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ถนนที่เห็นนี่สองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ย เป็นแบบเนี้ย ก็ล้วนแล้วแต่ภาษีของคนไทยทั้งนั้นนะคะ ที่สร้างขึ้นมานะคะ โดยคนไทยเองเลยนะคะ แบบเรียกว่า คือการลงทุนด้วยตัวเองนะคะ การลงทุนด้วยตัวเอง โดยไม่ได้กู้ยืมจากประเทศเพื่อนบ้านหรือจากประเทศอื่น คือเป็นทุนทรัพย์ของคนในประเทศเองนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เพิ่นเรียกว่าอะไร ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องตีได้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ดูนะคะ ถนน โอ้ย เป็นตาสะออนบ่วะ เส้นใดเป็นเส้นใด ทั้งสะพานลอย ทั้งถนนหนทาง โอ้ คักอีหลี ถนนอยู่ที่ประเทศไทยนะ อันนี้น่าจะไปทางด่วนมากกว่าเนาะ ก็ตอนนี้ก็มากับแฟนนะคะ แฟนพามานะคะ ขึ้นทางด่วนจริงๆ นะคะ เพิ่นมาเขียนว่าห้ามผ่าน มีอะไรบ้าง อันนี้นะคะทุกคนนะคะ รถใหญ่ขึ้นได้นะคะ เพิ่นว่าด่านชั่งน้ำหนัก ข้างหน้ามีด่านชั่งน้ำหนัก นี่แหละถนนประเทศไทย มาตรฐานเป็นเลิศนะคะ มาตรฐานเป็นเลิศ ระเบียบเป็นจริงนะคะ ระเบียบคือระเบียบนะคะ อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ นะคะ ก็นี่แหละคือความเจริญที่แท้จริงของคนไทย ความเจริญที่ได้มาจากภูมิปัญญาของคนไทย ความเจริญที่ได้มาจากทรัพย์สินและภาษีของคนไทยอย่างแท้จริง ไม่ได้เป็นหนี้ใครนะคะ ไม่ได้เป็นหนี้ประเทศอื่น เป็นหนี้บ้านตัวเองล่ะค่ะ ถ้าพูดตามความจริงเนาะทุกคน ก็น่าจะเป็นหนี้บ้านตัวเอง คือ เรียกว่าอะไร เอากองทุนตัวเองมาลงทุนทำอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะประมาณนี้เนาะ ถ้าหากน้องตีพูดผิดนะคะ ก็ต้องขออภัย สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้ใต้คลิปนะคะ และน้องตีจะนำมาปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือความเจริญของถนนเมืองไทย นี่ความอลังการงานสร้างทางด่วนนะจ๊ะ สูงเท่าตึกเลยจ้านะคะ โอ้โห แบบวิวข้างบนนี้สวยมาก งดงามมากนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวยจริงๆ สวยบ่ล้ำบ่เหลืออีหลีนะคะทุกคน วิวสุดยอดมากนะคะ รถก็เยอะ